ไป
ครับวันนี้ก็อยู่ที่ทุ่งบัวแดงนะครับที่บึงละหานอำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมิของเรานะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาชม ทุ่งบัวดอกบัวแดงนะครับก็ทำให้นึกถึงโครงโลกนิตบทหนึ่งที่ได้กล่าวว่า ก้านบัวบอกลึกตื้นชลธาร มารยาทส่อสันดานชาติเชื้อ โฉดฉลาดเพราะคำขานควรทราบ หย่อมหญ้าเหี่ยวแห้งเรื้อบอกร้ายแสลงดิน นะครับนั่นก็เป็นการประพันธ์นะครับของกวีที่ได้เปรียบถึง ก้านบัวนั้นนะครับสามารถบ่งบอกได้ถึงความลึกตื้นของของน้ำได้ฉันใดกิริยามารยาทนะครับก็จะสามารถบ่งบอกถึงการอบรมเลี้ยงดูของ บุพการีชาติตระกูลได้เช่นเดียวกันนะครับหรือแม้กระทั่งคำพูดนั้นนะครับก็จะสามารถบอกได้ว่าคนนั้นเป็นคนที่ฉลาดหรือเป็นคนโง่นะครับเช่นเดียวกับ หย่อมหญ้านะครับทุ่งหญ้านะครับที่มันเหี่ยวก็จะสามารถบอกได้ถึงสภาพของดินว่าเป็นดินดีหรือดินไม่ดีได้เช่นเดียวกันนะครับนั่นคือก็ถือว่าเป็นการเปรียบเทียบได้อย่างลึกซึ้งนะครับ ครับก็พบกันใหม่นะครับใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ